เปิดหมวกอีกแล้วครับ ที่ตลาดบ้านขามเปี้ยครับ ผู้บริหารระดับสูงเลยครับนี่ ผู้บริหารระดับสูงเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ FC ครับ
ธ.ก.ส. ตะการครับ เพิ่นมาเปิดหมวก
ช่วงนี้เราอยู่ในช่วงเพลงเร็วนะครับ สามช่านะครับ
เข้าไปเบิ่งตลาดทางในเบิ่งครับ เข้าไปเบิ่งตลาดทางในเบิ่ง โอ้ย บักเงาะ บัก เสื้อผ้า โอ้ คนมีคมตัวนี้เนาะ
ครับ มาครับ ผ้ามีเสียมขาด
คนมีคมเนาะ
ผ้าลิงแหนบแท้ เกี่ยวลิงแหนบแท้ เสียมลิงแหนบแท้
บ่อึดเนาะ
เสียมเหล็กแผ่นมีเบิดทุกเสียมครับ ใครสนใจมาเลือกซื้อเลือกหาเลยครับ มื้อนี้อยู่ตลาดคำเปี้ยครับ ทุกวันอาทิตย์ครับผม ผมรับประกันครับ ของดีราคาถูกต้องห้างนี้ห้างเดียวครับ
ตัวนี้จังพ้อบักนัด จังสินัดมาซื้อใหม่ดอก <laughs> ครับ ต้นไม้ก็มาแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ หายไปหลายอาทิตย์เนาะ ฝนตกบ่เห็นมาเนาะ มาซื้อเอาครับ มาซื้อเอา ต้นไม้ของพญพลหลายครับ ครับ ตลาดนัดบ้านขามเปี้ย อาหารพื้นบ้าน อาหารตามฤดูกาลครับ ปลาคือหลายแต่ปลายังหน่อยเนาะ ปลาสร้อยเนาะ คือตัวใหญ่แท้ อาหารพื้นบ้าน อาหารฤดูกาล <laughs> ประจำภาคอีสาน หอมคักเนาะ หอมคัก <laughs> อาหารพื้นบ้าน ตลาดนัดบ้านขามเปี้ยครับ ตลาดนัดบ้านขามเปี้ย บุญบั้งไฟมันพร้อมบ่มื้อนี้เนาะ ตลาดนัดบ้านขามเปี้ย ผลไม้ก็ผลิตจากบ้านเฮานี่ได้นี่ กล้วย กล้วย คือว่าเต็มหน้าร้านเนาะแม่ค้า
วันนี้ลาบเป็ดไม่มีค่ะ เป็ดไม่มีค่ะ เลยไม่มีลาบเป็ด
เอาแต่เห็ดบ่มาขาย
มีแต่มีกะทิ
ครับ มีกะทิ ปลาทู ปลาทู มีครบเบิดครับ
เดินตามหาพี่เหมียวอยู่
อยากกินเนื้อก็มีครับ หมอลำก็มีครับ หมอลำก็มีครับ มาจากไสเนาะครับ หมอลำอยู่ตลาดนัดขามเปี้ยครับ ตลาดนัดบ้านขามเปี้ย ของกินเบิดครับ ของกินตามฤดูกาลของภาคอีสาน ไข่มดแดง ต้มหน่อไม้ แม่เป้งเลยครับ นี่ครับ แม่เป้ง ผักปลูกเองว่าทางนั้นอยู่ชุมชนนี่ครับ หมูก็เลี้ยงอยู่ชุมชนนี่แหละครับ บ่ได้เอามาจากฟาร์มใหญ่ดอก ข้าวมันไก่ มีเบิดกู้แนวครับ อาหารส่วนกลางก็มี อาหารท้องถิ่นก็มีครับ อาหารพื้นบ้าน ตามฤดูกาลภาคอีสาน แม่แป้ง แม่แป้ง บ่อนนี้คือหุ่มเด้ ขนมหวานเนาะนี่เนาะ บักแตง บักเต้า
เอ้า เฮ็ดอะไรวะท่านนี่
ถ่ายรูปเอาไปไว้เบิ่ง หลายครับ คนก็หลายครับ คนก็หลาย คนหลายครับ ครับ ไปปลายเดือนพฤษภาครับ ปลายเดือนพฤษภา ยายก็หลายๆ คักเนาะ เทิงกิโล เห็ดเผาะอีหยังดอกนี่มันคือน้อยแท้ เผาะฝาย
ออกมาเห็ดเผาะฝายตัวนี้
โอ้ย คือบ่ให้มันใหญ่ซะก่อนยังเอามันมา โอ้ย เขาจะเอาก่อนเนาะ
ไปเห็นก็เอาโลด
เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะกำลังฮิต ช่วงเห็ดเผาะ ในโซเชียลกำลังฮิตครับ เห็ดเผาะ กินแซ่บ แกงอะไรก็กินแซ่บ คนหลายครับ ครับ คนหลายครับ
ย่างไปใหญ่เนี่ย
คนหลายครับ คนหลาย ย่างโลด ย่างโลด ไปย่างไปบ่ยากหรอก นี่ก็เห็ดเผาะอีกเนาะ เห็ดเผาะเยอะแยะเลย เห็ดเผาะ
ขายอันหยังเดี๋ยวนี้มาซื้อนำ
ขายกินนู่น ได้หลายครั้งเนาะ ไต่เองบอก กบเขียด ฝนตกเนาะเมื่อคืนนี้เนาะ ได้กบได้เขียดหลาย คนหลายครับ ทางนี้ทางตะวันตก ด้านตะวันตกครับ อ๋อ ว่าไปตามเกมนะมึง ตลาดนัดบ้านขามเปี้ย มาพ้อแม่ใหญ่นี่คือเก่าแล้วนี่ ขายกระติบ ขายหวด แม่ใหญ่คำตัน ตลาดนัดขามเปี้ยครับ มานี่ก็พ้อลาบต้มแซ่บ ต้มแซ่บ ลาบขมต้มแซ่บ พ่อใหญ่ประยูร
หลายบ่
พันธุ์กบยังหลายบ่ครับ คนติดต่อหลาย
หลาย หลาย หลาย
เดี๋ยวจะบอกเขาไปเอาเนาะ
ครับผม ครับผม
เพราะเห็นเขาเลี้ยง
ขอบคุณ
ไผคือบ่มากินซกเล็กมื้อนี้ ย่านแอนแทรกบ่
ประยูรเลี้ยงกบพร้อม บ่มีแต่คนให้เลี้ยงนะ
บ่ คนหาเอา หาเอา บ่อึด คนให้เลี้ยงบ่อึด เจ้าของใจกล้าบ่เท่านั้นแหละ สวัสดีครับ เบิ่งกันใหม่อีกครับ ตลาดนัดบ้านขามเปี้ย ทุกวันอาทิตย์นะครับ มื้อนี้คนหลายครับ ครับ เป็นหมื่นบ่ยักครับมื้อนี้ สวดๆ อยู่ครับ มาซื้ออาหารพื้นบ้าน อาหารตามฤดูกาลครับ สวัสดีครับ